พวกเราเกิบ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Escape Poppy Head นะทุกคนครับ เย
เย้
เป็น map ที่จะให้เราทุกคนครับหนีหัวเจ้า Huggy Wuggy ที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้โหดูสิ
นี่ตัวปกติก็หลอนมากแล้วนะเนี่ย พอมีแค่หัวนี่แบบเอ้ยกระสือ
นายอธิบายความน่ากลัวของมันหน่อยสิ
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
เนี่ย Huggy Wuggy จะเป็นประมาณนี้นะ ปกติมันจะมีทั้งตัวไง แต่นี่คือมีแต่หัว
อ๋อ
ใช่ กลัวหรือเปล่า
ฉันน่ากลัวกว่ามันอีก
เอ
เฮ้ย้
ยอันนี้ฉันไม่ปฏิเสธ
เออ
เฮ้ย
ตรงนี้จะมีของให้เราซื้อนะตรงนี้ ใช้รถสมัครซื้อแน่นอนว่าเราจะไม่สนใจตรงนี้นะครับผมเล่นอย่างเดียวนะครับ ให้เอเลี่ยนนำดีกว่านะเออดูท่าเอเลี่ยนจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อ่ะเอเลี่ยนนำไปเลย
นายมั่นใจเหรอว่าฉันจะไม่กลัวหือ
เป็นตั้งเอเลี่ยนเลยนะจะกลัวทำไม
งั้นฉันไปละจะปู
เออลงไปเลยนี่มาแล้วทุกคนครับดูสิเจ้าหัว Huggy Wuggy มันจะไล่เราแน่เราต้องหนีให้ได้
เฮ้ย
อย่ากลัวสิ
เฮ้ย
นำไปเลยเอเลี่ยนนะต้องสู้ๆไป
โอ้โห
งั้นฉันนำไปแล้วว้ายตามหลังฉันมาแล้วว้าย
ไอ้ เฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วหนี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 
ว้าย
เอ้ยนำเลยเอเลี่ยน
หาทางที่อยู่รอดโอเค
ฉันมาแล้ว
ว้า
ว้า
ย
ย ฉันว่าให้เอเลี่ยนนำน่าจะไม่ไหวว่ะให้ฉลามนำดีกว่านะ
นายเชื่อใจฝีมือของฉันเหรอเจ้ากบ
ใช่ฉันว่านายเนี่ยแหละเก่งที่สุดแล้ว
เอ้
ฉันเห็นด้วย
ยเอ้ยเขินอย่ายอฉันสิอย่ายอ
เออไปเถอะอย่าพูดมากเร็วไปเลย
จับหางฉันมาติดๆเลยนะเว้ย
ได้เลยเออ
เกาะเหงือกได้ไหมหืม
<laughs> ไปไปไป
ตามมาเลย
เดินมาทางนี้ทุกคนครับโอเคโอ้โหดูดิเฮ้ยมัน
เฮ้ย
วิชาตัวเบา
มาแล้ว กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยก็ดีกระโดดได้กระโดดได้
เฮ้ย
นี่นี่โอ้โอ้เดี๋ยว
นี่ นี่ นี่นี
กลายเป็นว่าฉันนำเฉยไปเฮ้ย
่ ฉันตาย
อ้าว
อ้าว
มีเอเลี่ยนตายอยู่คนเดียวเอาเถอะ
เสียใจจริงๆเลยนะเนี่ย
เออ
โอเคฉันกำลังจะตามมาแล้วอะจืบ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 จืบ
รออยู่ตรงนี้โอเคเรียบร้อยมาแล้วต่อไปคือเราจะต้องเดินฝ่าตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปด้านบนตรงนี้ให้ได้เข้าประตูตรงนึง
จะถึงแล้ว
ฉันว่านะตรงนี้นี่น่าจะหลบยากมากเลยนะเนี่ย
แต่สำหรับฉันไม่ชิวๆอ่ะโทษที
งั้นฉันฝากนายด้วยนะเว้ยเจ้ากบ
โอเคได้เลยฉันจะโดดไปก่อนแล้วกันนะโอเคตึ๊บ มา มาเลยเจ้าฮักกี้วักกี้ไม่กลัวหรอกเว้ย
ฉลามเราอยู่ตรงนี้แหละเรา
นี่
ฉันรอให้เจ้ากบล่อฮักกี้วักกี้อยู่
อยู่ตรงนี้เลย เออ
โอ้ยแต่ฉันรอดแล้วว่ะโทษที
เออ โอ้โห
เราก็อย่าน้อยหน้านะเว้ย
เออมาเลย
งั้นนายไปก่อนเลย
เฮ้ย
ตอนนี้ตาฉลามมานะครับผมโอ้โหดูดิโคตรพลิ้วเฮ้ย
ผิวไหวดั่งสายน้ำ
เอ้ยใส่น้ำอ้วนมาก
โอ้โห
เอ้ และตาเอเลี่ยนต่อไปตาในนี่เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมาแล้วโอ้โหดู
นี่ นี่ นี่
โอ้โห
นี่
โอ้โห
เฮ้
เฮ้ย
ย
วิ่งมา
มันก็ต้องมีบาเฉียวกันมากอะจืบอะจืบ
นี่เฮ้ยดู
อะจืบ อะจือ
โอ้หนักหัวไหมเนี่ย
โอ้โฮ
และต่อไปคือ stage ที่สองแน่เออเราสามารถไปได้นี่เก็บเหรียญได้ไหมโอเคเก็บได้ว่าเหรียญนี่
ไม่เก็บได้ด้วยเหรอ
เออ
ไปเข้า stage สองกันเลย Let's go
Let's go
นี่คือ stage สองนะครับผมโอ้โหดูดิดำมืดมากเลยด้านหน้านี่
บรรยากาศที่คุ้นเคยเหมือนดาวฉันเลย
บางทีฉันก็อยากไปเที่ยวบ้านนายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้านายว่าง ๆ ก็พาพวกฉันไปหน่อยนะเว้ย
ได้เลยฉลามจะเกิบ
เออแต่ตอนนี้ได้เวลาไปแล้วเร็วรีบไปเถอะนี่ลงมาเลย
จื๊บ
อ่าไปครั้งนี้ชนะมีก็ได้เลยเอ้ย
เฮ้ย โอ้ย ไปไม่ได้ <chuckles>
ฉันไปไม่ได้เหมือนกันฉันฉันมาทางนี้ดีกว่า
เข้าอีกรูหนึ่งเอ้ยมันตามฉันมามันตามฉันมา
จื๊บ
วิ่งทางนี้
ฉลามเราชิวเลยฉลามโอ้
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดินมาเจอกันเออทางนี้คือเดินมาทางไหนนี่มันวนหรือเปล่านี่ไป
ยตกใจเพื่อนตัวเอง อ้ายโอ้ย
โอ้เออแต่ตรงนี้มีที่ปีนตรงนี้มีที่ปีน
เออ
เอ้ยรอดไหมโอเคปีนตรงนี้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงปีนปีนผิดด้านปีนผิดด้าน
ฉันรอด อ่า
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ้าว แย่แล้วเจ้ากบ
แย่แล้วจะเกิบ
เฮ้ย เจ้ากบฉันจะเสี่ยงล่อให้นายเอง
เออ
เออรอให้ฉันหน่อยเร็ว
เว้ย เออ
โอเคตอนนี้มันรอมาแล้วทุกคนผมจะขึ้นทางนี้ปึ๊บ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 เรียบร้อยโอ้ย
เฮ้ยมันตามจะเกิบโอเค
ขอบคุณมากเลยฉลาม
นายมาได้ไหม
และฉันล่ะ
นายลองกระโดดเหยียบหัวมันได้เหยียบหัวมันได้ปะวะลองเหยียบหัวมันดู
<laughs>
<laughs> เจ้
เออวิ่งมา
ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช้ความพลิ้วของนายใช้ความอ้วนของนายวิ่งมาเร็วเออเรียบร้อย
สู้ๆฉลาม สู้ๆเออ
โอ้ย ฉันนี่เหมือนพระเอกมากเลยนะเนี่ย
เออพระเอกเรื่องโดเรมอน
เออ
ง่าย งั้นเราเดินมาตรงนี้กันดีกว่านะตามฉันมา
เอ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยหลบหลบหลบเอ้ยลองเหยียบหัวมันได้เหยียบหัวมันได้ปะวะ
เออลองลองดูเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ยเฮ้ย
<laughs> เจ้ากบกิน
เฮ้ยฉลามตาย
ต้องเริ่มตั้งแต่ stage สองตอนแรกเลยเว้ย
เออรีบเดินมาเร็วฉลาม
โอ้โห มาไวๆนะมานี่ฮักกี้วอกกี้ตามฉันมาเร็วเข้า
เฮ้ยมันไม่สนใจนายหรอวะเอเลี่ยน
ฉันขึ้นมาได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยก็เหยียบได้เหมือนกันเออ
เออ ไอ้เจ้าใหญ่ฉลาม
ไปก็รอฉลามต่อไปแล้วกันนะโหอ่อนสุดในทีมแล้วมั้งเนี่ยฉลามเนี่ย
ฉันคิดแบบนั้นเหมือนกันนะจะเกิบ
เออขนาดเอเลี่ยนเพิ่งมายังเก่งขนาดนี้เลย
ใช่
เออ ฉันขอโทษ <chuckles> พวกนายทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เอ้ยโอเคนี่ยืนบนหัวฮักกี้วักกี้อ้ายอ้าว
เฮ้ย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 เจ้ากบ
อ้าวแล้วฉันต้องเริ่มใหม่แล้วนี่เฮ้ย
เฮ้ย เจ้าเอเลี่ยน ทำไมเจ้ากบกระจอกจังเลยเนี่ย
เป็นเพราะนายนายมาทีฉันตบหัวมาเลยเอ้ย
เออนั่นสิฉันเห็นด้วยเนี่ย อ้าว
โอเคกลับมาที่เดิมแล้วทุกคนครับตรงนี้ฉลามเอเลี่ยนอยู่ไหน
ฉันอยู่ตรง
อยู่นี
อ๋อนี่ไง
นี้กัน
่
นี่ไงเย
ไปไปไปต่อเลยไปต่อเล่ยทางไหนวะ นี่นี่นี่ทางนี้
เฮ้ยโอ้โห
ไปด้วย
ทางนี้โอ้ตรงนี้มีที่ปีน โอเค ปีนมาแล้ว
ฉลาม
เฮ้ย
จ้าฉันด้วยฉลามโอเคฉันมาแล้ว
<laughs> ขึ้นมา
ฉันปีนมาแล้วเออ
เออ
ยา
ซ้ายแล้วกันนะ
เอทางนี้เอเลี่ยนอยู่ไหน
ฉันอยู่หลังพวกนายฉันไปไม่ได้ฉันไปได้แล้วฉันไปละ
โอเคเฮ้ยนี่มันคือทางขึ้นไม่ใช่เหรอ
อ้าว
โอ้เขาวงกตสุดน่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
อาเจิบ
โอ้ นี่เออนี่ไงที่ปีน
เอ้ยผ่านแล้วเว้ย
เออเอเลี่ยนอยู่ไหนยังอยู่ไหมโอเคเอเลี่ยนมาแล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันกำลังตามมาอยู
ขึ้นไปสิขึ้นไป
่
โอ้ยเอาไว้เรียบร้อยฉลามตก
ฉันก็ติดเหมือนกันโอ้ยขึ้นแล้วเย
ช่วยจะด้วย
่
ช่วยจะด้วย
จากฉลามเป็นนักล่าตอนนี้โดนล่าแทนซะแล้ว
เคฉลามอ้วนมาแล้วโอ้ดูวิ่งตุย
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
นุ้ยมาก นี่เก็บเหรียญตรงนี้
โอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว
แล้วเขานี่เลย stage สามเข้าไปจะว่าไปมันได้ตังมานี่ตังสามารถซื้ออะไรได้เราไปดูร้านค้าซิกดที่ร้านค้าดูอ๋อนี่ไงจะมีปีกให้เราซื้อเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ปีกหลากหลายมากเลยไงดูสิราคาก็แพงด้วย
โอ้ทำไมแพงจังเลยเนี่ย <chuckles>
นี่มีเครื่องประดับมีดาบด้วย
โอ้โห
นี่เราอยู่กลางอวกาศจะชัดเลยนี่นะ
เฮ้ยเหมือนนอกโลกเลยวะนะ
เฮ้ยเออ
เฮ้ยเอเลี่ยนไปกลับบ้านนายเธอไป
ไปฉันไปละ
อ้าวเฮ้ยเอเลี่ยน
<laughs> มาแล้วทุกคนมาตรงนี้ไปแล้วรีบผ่านด่านกันดีกว่านะจะได้ไม่ใช้เวลานานเกินไป
ได้เลย ฉันไปตรงนี้แล้วกันนะ
นี่เดินไปเฮ้ยโอ้โหวากี้วากี้
เฮ้ย
ตามมาตามมาตามมา
โอ้ดูสิหล่อขนาดไหนมีผู้หญิงเดินตามด้วยโหพวกเรา
สุดยอด
เอ้ยอย่าตามผมครับอย่าตามผม
เออผมก็รู้ว่าผมผมหล่อ
มากันเลยพวกเราตามฉันมา
เฮ้ยนี่ไงมีลูกศรมีลูกศรบอกทางซ้าย
เฮ้ย
อาจืบ
กระโดดเหยียบหัวมันได้กระโดดเหยียบหัวได้กระโดดเหยียบหัวได้
มันเป็นทางหลอก
เอ้ยใช่เหรอ
อ้าว
ไงก็ดูสิเห็นไหมป้ายมันก็มีให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เอ้ยเออว่ะ ซ้ายขวาขวาซ้าย
ถ้างั้น
ขวาซ้ายซ้ายขวา
เราไปทางนี้แล้วกันนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ตันทางนี้ตันเหยียบหัวเหยียบหัวฮักกี้วักกี้โอเคเหยียบหัวมันได้
ทางนี้มันเป็นทางตันทางนี้เป็นตัน
เฮ้ยต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้
โอเคฉันมาทางนี้ดีกว่า
เออลองมาทางนี้ดูอะไรกันนี่โอ้โหดูโหหน้ามันเริ่มเพิ่ม
โอ้โห
นี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่หัวเล็กนี่หัวเล็กกระโดดเหยียบหัวมันเลยนี่เหยียบหัวเดินเหยียบหัวเดินอีกตัวหนึ่งสามารถเหยียบหัวมันได้นะถ้าเกิดว่าทางตันจริงๆ
เออ
ระระวังโดดเข้าปากมันนะจ๊ะกบ
เอ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยมีทางออกหรือเปล่า
ทางลอด โอ้มานี่เจอตุ๊กตาอะไรสักตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเพื่อนฮักกี้วักกี้หรือเปล่า
นี่คือทางออกหรือเปล่า
แล้วก็เข้านี่อ่ะ
อ้าว
เอออ้าว
เฮ้ย
อ้าวอ๋อตู้เสื้อผ้า
อ้าวเอาผ่านแล้วล่ะเอ้ยผ่านแล้ว
สุดยอดไปเลย
มันง่ายเกินไปหรือเปล่านี่
เออนั่นสิเจ้าเกิบ
ไปแล้วทุกคนด่านต่อไปนะด่านที่สี่ไป
โอ้ยนี่มัน stage อะไรเนี่ยสนามเด็กเล่นกันเลย
อืมฉันนำเอง
เออไม่รู้ เอ้ย
เฮ้ย
ต้องเข้าประตูเปล่าอ๋อต้องเข้าประตูตรงนี้
อ้าวเหรอ
<laughs>
ฉันก็เผลอกระโดดขึ้นไปข้างบน
<chuckles>
บันไดให้ลงขี่ลงไป อ่ะ
อาเจิบโอ้โห
เฮ้ยนี่มันคือท่อน้ำนี่หว่า
อืม
เฮ้ยเหม็นน้ำเน่าจริงๆเลย
ฉลามน่าจะชอบว่ายนะแถวนี้เอ้ย
เหยียบหัวมันได้เหยียบหัวมันได้
เฮ้ย
เข้ารูเข้ารู
อ๋อเขาให้เข้ารูตรงนี้อ่ะแล้วตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย รูในมันไปต่อได้ไหมวะ
ไปได้สิเพื่อน
นี่เดี๋ยวฉันรอให้เดี๋ยวฉันรอให้มานี่เร็วเจ้าฮักกี้วักกี้หัวสีฟ้า มานี่เฮ้ยไม่สนใจว่ะเอ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยโอเคเหยียบหัว ปิ๊บ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่ไงเข้ามาในรูแล้ว
เออ
เฮ้ยรอฉันด้วย
รีบมาเร็วเจ้าฉลามอ้วนโอเคฉลามมาแล้ว
โอเคจะนำมาแล้วไป
ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ
ลุยกันต่อเลยเอ้ย
เฮ้ย
ฉันว่าลงไปไม่ได้ <chuckles>
ฉันมาฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ไอ้ไง
เออ
ลงแล้ว
ไปไปไปวิ่ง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 
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ทางนี้เหรอ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> เฮ้ยเฮ้ยมีที่ปีน
โอเคเจอกันแล้ว ปีนขึ้นมาอ่ะแล้วเข้ามาตรงนี้ เจอกับอะไรวะนี่โอ้ห้องนี้กว้างมากเลยทุกคนเหมือนในเกม
ปึ๊บ
Huggy Wuggy เลยวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยมีคำสั่งบอกด้วยเจ้ากบ
เขาบอกให้หาประตูที่ถูกต้องก็คือประตูที่ควรเข้าไปใช่ไหมดูซิประตูนี้ได้ไหม เออนี่ถูกต้องไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยนี่ไม่ถูก
เฮ้ย
ว้าย
หรือเปล่าไปแล้วดูประตูนี้กันเพื่อน
ไปตามเข้าไป
เฮ้ย
ๆอันนี้คือมันเขียนว่าอันตราย
เฮ้ยเอาเวลาอันตรายงั้นกลับก่อนดีกว่า
กลับดีกว่า
รู้สึกไม่ค่อยดี
และประตูนี้คืออะไรดูซิว่านี่ไงเจอแล้ว
อะอ้าว
ประตูนี้เนี่ยไป stage ห้า
เฮ้ยเก็บเหรียญก่อนเลย
กี่เหรียญกัน
เก็บเรียนกันแล้วกันอืม
แล้วเข้ามาเลย stage ห้าเออ
ไป
แล้วพวกนายดูนี่สิมันจะมีด่านบอสด้วยนะเหมือนมันจะไม่มีกุญแจล็อกเราสามารถเข้าได้เหรอนี่
เฮ้ยถ้าเข้าได้ก็ลองกันเลยดีกว่าเจ้ากบ
เอ้ยไปกันเลยทุกคนไป
ไปกันเลย
เออ
รู้สึกว่าด่านบอสจะมีปืนให้เราได้ยิงเฮ้ยอ๋อนี่ไงเราสามารถใช้ปืนยิงไอ้ตัวนี้ได้นะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็นเกี่ยวกับ Huggy Wuggy เลย
นั่นสิ นี่แน่
เฮ้ย
นี่
ยิงให้มันตาย
นี่เฮ้ยมันมาทางเรา
มันดูมีความสุขมากเลยเนี่ยบอสเนี่ย
นั่นสิ
เฮ้ยเอ้ยมันยิงไฟเจ้ากบ
เฮ้ยมันมีไฟด้วย ต้องระวัง
เฮ้ย
เออเปิบ
ยิงมันเพื่อนๆช่วยกันยิงใกล้ตายแล้ว
เปิบ
เฮ้ย
เอ้ยมีแสงระวังโดนแสงนะ
เปิบ
ยิงมัน
อีกนิดนึงอึบ เออได้เงินได้เงินโอ้โหได้เงิน
ใกล้ตายแล้วโอเคเรียบร้อย เฮ้ยโอ้มีเงินเต็มเลย
วิ่งหน้าตั้งเลยฉันวิ่งหน้าตั้งเลย
โอ้
วิ่งไม่ทัน
รอฉันด้วยเอออ้าว
ฉันเก็บไม่ทันเลย
<laughs> เก็บไม่ทันเลย
<laughs> บอสบอส
เอ้ย
บอสตัวมาเริ่มเลย
อ๋อแล้วมันก็มีตัวต่อไปมาเลยสำหรับการหนีหัว Huggy Wuggy ในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน